ดวงของคุณค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงของดาวราหูย้าย ตั้งแต่วันที่ห้านะคะพฤษภานี้ไปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ พลังงานตัวตนของคุณในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ความรู้สึกคืออยากอยู่นิ่งๆ อยากโฟกัสในสิ่งที่คุณทำเหมือนอพลังงานเนี่ยในเดือนของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ หลังดาวราหูย้ายแล้วเนี่ยคุณจะโฟกัสกับตัวเองเยอะ คุณจะโฟกัสในการทำงาน ต้องการความมั่นคงนะคะในช่วงนี้จึงเป็นคนที่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ จะค่อนข้างที่จะไต่ตองในสิ่งที่ทำค่อนข้างเยอะ จะมีสติจะใช้สมาธินะคะในการทำงานในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ค่ะ อ่ะเรามาดูเรื่องของการงานเลย การงานนะคะของคนเกิดวันอังคารนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะ หลังดาวราหูย้ายนะคะหนึ่งเลย จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นค่ะ บางคนจะได้งานใหม่ๆเข้ามา บางคนนะคะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน ได้ขยับขยายเกี่ยวกับสาขาต่างๆนะคะนะบางคนก็นะคะคือทำงานที่ตัวเองรักนี่แหละ โฟกัสกับงานนะคะ อยากให้งานที่ทำอยู่นะคะเป็นหลักนะคะมั่นคงนั่นเองค่ะ จึงโฟกัสกับงานแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า เพิ่มเติมในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าแนวคิดใหม่ๆให้กับงานเกิดขึ้นนะคะโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆให้มันเติบโตให้งานพัฒนาขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคือชนน่ะคนวันอังคารนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะโฟกัสกับงานมากตั้งใจกับการทำงานมากแล้วก็เขาเรียกว่าถึงจะมีอุปสรรคนะคะขนาดไหนคุณก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันกับงานในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าการงานเป็นไปที่ทางที่ดีนะคะโฟกัสกับงานค่ะนะคะงานจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะจะได้โครงการใหม่ๆในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคนเกิดวันอังคารเนี่ยในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปต้องบอกว่า นะคะการเงินจะค่อนข้างทรงๆนะถามว่าดีกว่าเดิมไหมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงของเดือนนี้ระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงค่ะนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นคนเกิดวันอังคารในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะมีความรู้สึกว่าเครียดในเรื่องของการเงินนะคะคิดมากนะคะในเรื่องของการเงินค่ะใช้จ่ายบางทีอะค่ะชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงของเดือนนี้ดังนั้นคุณต้องจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะแต่ถามว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะทางการเงินที่ดีมีความที่มั่นคงจะเป็นลักษณะของผู้ชาย นะคะผู้ชายที่มีฐานะการเงินที่ดีหรือว่าเป็นลักษณะของเจ้าคนนายคนเป็นลักษณะของทำงานเกี่ยวกับข้าราชการต่างๆอย่างเงี้ยนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือ support คุณนะคะในเรื่องของการเงินให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าในทาง นะคะชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นอาชีพอย่างที่นุชบอก หรือบางคนนะคะนะคะถ้าเป็นลักษณะของคนที่สายปฏิบัติมากๆเนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะคะให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่นะคะที่เป็นองค์หลักๆองค์ใหญ่ๆของคุณเลยนะเพราะว่าท่านจะคอย support ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินได้ให้เงินของคุณนะคะไปที่ทางที่ดีได้แนะนำว่าให้สวดมนต์นะคะปฏิบัติแล้วก็ถวายบุญกับท่านบ่อยๆแล้วก็ขอพรท่านในเรื่องของการเงินบ่อยๆในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะหลังจากวันที่ห้าพฤษภาคมนี้นะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคนโสดนะคะต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยค่ะเจอความรักที่หนักๆมาเยอะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความรักมาเยอะดังนั้นเวลาที่จะหาใครใหม่ๆเข้ามาเนี่ยจะค่อนข้างเลือกเยอะเลือกมากนิดนึงค่ะบางคนแบบอยากอยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะคะเป็นคนที่เก่งมากๆนะคนเกิดวันอังคารภายนอกจะดูแบบเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ภายในจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายดังนั้นคนโสดในช่วงนี้ค่ะหนึ่งเลยค่ะจะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ไพ่บอกว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยที่เป็นคนโสดเนี่ยค่ะจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของการมีคู่สักเท่าไหร่นักชอบในเรื่องของการทำงานชอบในเรื่องของการสังสรรค์นะคะทำชีวิตให้มีความสุขในช่วงนี้ดังนั้นนะคะถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมในช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะส่วนคนมีคู่นะคะแน่นอนค่ะนะคะคนมีคู่ของคนเกิดวันอังคารเนี่ยค่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานค่ะโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนะคะคือมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับครอบครัวมีความสุขกับการทำงานนะคะเพื่อให้ครอบครัวได้มีความสุขดังนั้นนะคะคนเกิดวันอังคารคนมีคู่นะคะอย่าลืมพาคู่ของคุณนะคะไปเติมความหวานบ้างนะคะไปสังสรรค์บ้างนะคะไปเขาเรียกไปเที่ยวบ้างเพื่อให้เขาเรียกว่าพลังงานของคู่ของคุณนะคะมี energy ที่มันมีความสุขมากขึ้นนะคะเป็นพื้นที่ของความสุขมากขึ้นนะคะถ้าไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานอย่างเดียวค่ะบางทีความโรแมนติกมันไม่มีนะคะดังนั้นให้พาคู่ไปเที่ยวบ้างหรือว่าไปทำบุญบ้างนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะของคนเกิดวันอังคารค่ะ